เอาแล้วณวัฒน์แฉคลิปด่าบูลลี่อิงฟ้าวงในเผยลีน่าจัง เครียด เสี่ยงเส้นเลือดสมองแตก แชร์ชัดๆ คลิปด่าบูลลี่อิงฟ้าวราหะ ด้านวงในเต๋าทีวีพูเผยอาการล่าสุดลีน่าจัง นอนไม่หลับ เครียดหนัก เสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตก เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนที่โลกออนไลน์ ต่างพากันให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และติดตามกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องราว ปมดราม่าหวยทิพย์ ภายหลังณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาเปิดเผยข้อมูล พร้อมกับแสดงพยานกรณีที่มีการจัดฉากถูกรางวัลที่หนึ่งตามข่าว อีกทั้งยังมีการพาดพิงนักแสดงชื่อดัง บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ จนทางต้นสังกัดได้แจ้งหนังสือพ้นจากสภาพการเป็นนักแสดงของช่อง นอกจากนี้ทางลีน่าจังที่เธอเจอทั้งดราม่าฝั่งหวยออนไลน์ทิพย์ ยี่สิบสี่ ล้านบาท และดราม่าระหว่างเจ้าตัวกับณวัฒน์ อิสระไกรศีล ที่ต่างฝ่ายก็ต่างออกมาตอบโต้กันไปมา พร้อมกับการออกรายการโหนกระแสล่าสุด ที่ได้รับความสนใจจากคนดูที่มีบอสณวัฒน์และลีน่าจังโฟนอินเข้ามาในรายการ ก่อนที่เรื่องจะลามไปพาดพิงถึงอิงฟ้าวราหะ จากการที่ลีน่าจังอ้างว่าอิงฟ้าเขารักฉัน และฉันไม่เคยด่าอิงฟ้าเลย จนณวัฒน์ต้องตอบแบบช็อตฟีลว่า ผมถามอิงฟ้าแล้ว เขาบอกว่าไม่ได้รักนะครับ ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์คลิป ที่ครั้งหนึ่งลีน่าจังเคยออกมาไลฟ์สด ช่วงที่อิงฟ้ากำลังอยู่การประกวด ซึ่งเป็นการด่าบูลลี่อิงฟ้าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและรุนแรง นำออกมาเปิดเผย โดยในคลิปลีน่าจังพูดว่า ฉันสวยกว่าอิงฟ้า อิงฟ้าผิวไม่สวย รักแร้ก็ดำ จมูกก็ไม่สวย ดูมันตอนหน้าสดสิ ตอนแรกมันตีฟาร่า แต่เขาให้มันไปเปลี่ยนใส่วิกเพื่อสวมมง กูนี่แหละสวยกว่าอิงฟ้า โดยทางบอสณวัฒน์ได้โพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว พร้อมกับระบุข้อความว่า ด่าแล้วบอกไม่เคยด่ามิสแกรนด์ คำสุดท้ายขอดูดเสียงออก หยาบเกิน สงสารอิงฟ้า ยังกล้าพูดอิงฟ้าเขารักฉัน เพ้อโคตรรำคาญ ขณะที่คนวงในอย่างเต๋าทีวีพูก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ลีน่าจังได้โฟนอินเข้าไปในรายการโหนกระแสว่า ด่วน ลีน่าจังนอนไม่หลับ เครียด เสี่ยงที่เส้นเลือดในสมองอาจแตก งานเข้าแล้ว หลักฐานหลอกมิสแกรนด์ ณวัฒน์ อิสระไกรศีลเขย่าหวยทิพย์อีก จากกรณีที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลออกมาแฉการจัดฉากรับรางวัลหวยทิพย์จนกลายเป็นกระแสทำให้หงส์ทองและกองสลากพลัสได้รับผลกระทบมาก ประการแรกหงส์ทองถูกฟ้องอย่างน้อยสามคดี กรณีจัดฉากถูกรางวัลที่หนึ่งและส่งผลให้บิ๊กเอ็ม นักแสดงช่องเจ็ดถูกปลดกลางอากาศดังที่เป็นข่าว ส่วนกองสลากพลัสความที่เดินสายออกทีวีจนเป็นเป้าสื่อและเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบและให้ข่าวเชื่อได้ว่ามีการฟอกเงิน กระทั่งกองสลากพลัสประกาศหยุดการประกาศรางวัลในงวดกลางเดือนมกราคม ปี หกหก ล่าสุดณวัฒน์ อิสระไกรศีลเขย่าหวยทิพย์อีกด้วยการออกมาโพสต์ว่ามีหลักฐานใหม่รางวัลที่หนึ่งหลอกทิพย์มิสแกรนด์และประชาชนทั้งประเทศ ส่วนเคสใหม่นี้จะไปออกที่หวยยี่ห้อใด รอติดตาม เพชรพันปีเผยแล้วนิสัยที่แท้จริง ลีน่าจัง ณวัฒน์ถึงขั้นลั่นสวนทันที จากกรณีเพชรพันปียอมรับกลางรายการโหนกระแสว่าหวย ยี่สิบสี่ ล้านเป็นหวยทิพย์ตามที่ได้รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้โฟนอินถามเพชรพันปีว่า เมื่อวานคุณลีน่าจังพูดพาดพิงอยู่อย่างหนึ่ง ตรงข้ามกับที่คุณโทรไปหาผมตอนที่ผมอยู่อินโดนีเซีย แต่คุณลีน่าบอกว่าคุณเป็นคนบอกข้อมูลทุกอย่างและให้เขาเป็นคนจัดการ ด่าว่าตำหนิผมเพราะว่าผมผิดสัญญาคุณ ฉันก็เลยต้องทำให้ ด้านเพชรพันปีตอบชัดว่าไม่จริง ถ้าเป็นเรื่องจริง โอ๊ตไม่ทักไปบอกแม่ลีน่าหรอก ว่าแม่ลีน่าบอกร้านเพชรจะฟ้องเจ้าพ่อนางงาม เราเห็นแล้วเราก็สั่น เพราะเราจะฟ้องได้ไง คุณณวัฒน์มีบุญกับเรา เขาซื้อของเราตั้งเยอะ แล้วเราจะฟ้องทำไม แม่อย่างนี้ไม่ได้ แม่ต้องลบออก โดยหนุ่มกรรชัยได้ถามว่า คุณจะบอกว่าคุณลีน่าพูดเอง เพชรพันปีตอบทันทีว่า ใช่ค่ะ โดยณวัฒน์ได้ถามตรงๆว่าสรุปแล้วลีน่าจังทำเอง โดยพละการทุกอย่างใช่ไหมครับ เพชรพันปีตอบว่า ใช่ค่ะ เพชรพันปีบอกอีกว่าแม่ลีน่าเขาก็เป็นคนดีในระดับหนึ่ง ด้านณวัฒน์สวนทันทีว่า คนดีเขาไม่ด่าคนหรอกครับ โดยเพชรพันปีก็ได้ตอบกลับมาว่า หนูก็งง เขาบอกหนูว่า เธอต้องไปอยู่กับณวัฒน์ ณวัฒน์เขาดันเธอได้ แต่พอไปอยู่หน้าฉาก ทำไมเขาต้องด่า หนูโคตรงงเลยค่ะ ปากบอกเราอย่าง ไปไลฟ์อย่างหนึ่ง หนูบอกว่าแม่พูดดีๆกับคุณณวัฒน์ได้ไหม สักพักด่าอีกแล้วแม่ แม่หยุดได้ไหม น็อตกองสลากพลัสเดือดหนักแฉวีพรชัย เคยปลอมตัวมาที่ออฟฟิศแล้วก๊อปปี้ระบบ น็อตพันธวัฒน์ ซี อี โอ กองสลากพลัสฟาดเดือดอย่างต่อเนื่อง แชร์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว น็อตพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์เผยว่า ก่อนหงส์ทองจะเกิด วีและพรชัยได้ปลอมตัวเป็นลูกค้า เอาลอตเตอรี่ถูกรางวัลมาขึ้นที่ออฟฟิศผม ซึ่งผมให้ขึ้นโดยไม่หักค่าธรรมเนียม รับเต็ม เหมือนลูกค้าทุกคน และยังพาเดินดูออฟฟิศ ดูวิธีและขั้นตอนการทำงานทุกอย่าง ก่อนกลับเลี้ยงกาแฟไปคนละแก้ว ผมมาทราบภายหลังว่าที่ทั้งสองคนมานั้นมาก๊อปปี้ระบบและยังมาซื้อตัวพนักงานผมไป หลังจากเปิดเว็บหงส์ทองแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังทำตามกองสลากพลัสทุกอย่าง ทุกการตลาด ทุกสตอรี่ แต่ผมไม่สนใจเท่าไหร่ครับ เพราะผู้ตามยังไงก็ไม่สามารถจะขึ้นมาเทียบเคียงผู้นำได้อยู่แล้ว สิ่งที่ผมพลาดที่สุดในปีที่แล้ว คือการเอ่ยถึงหงส์ทองในคลิปนี้ เพราะมันเป็นการให้พื้นที่สื่อเขา ทำให้ผมไม่เคยตอบโต้ทางนู้น เพราะรู้อยู่แล้วว่าแผนการตลาดของเขาคือการเกาะกระแสคนอื่นดัง แต่เมื่อถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าเขาอยากดัง ด้วยแบด พี อาร์ ก็จัดให้ครับ คลิปนี้ทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่สะทกสะท้าน หรืออับอายกับการเลียนแบบคนอื่น ไม่รู้สึกผิด ไม่เคารพความคิดของคนอื่น ทุกอย่างที่ทำ มุ่งและมองเห็นผลประโยชน์ของตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว อย่างที่ผมพูดในคลิปครับ เลียนแบบผมทุกอย่างยกเว้นความจริงใจ ความจริงใจที่ไม่เคยมีให้ลูกค้า ขนาดรางวัลที่หนึ่ง ยังจัดฉาก คุณคิดว่าอะไรทำให้เขามั่นใจว่าการดังในทางที่ผิด มันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จ สำหรับผมคิดว่ามันคือ mindset ที่ไม่รู้สึกผิดในการก๊อปปี้คนอื่นแล้วล่ะครับ อยากดังนัก โหนกระแสปะล่ะ หมอดูดัง แฉแหลกร้านเพชร ทวงความยุติธรรมให้บิ๊กเอ็ม เคลียร์ปมถูกรางวัลที่หนึ่งทิพย์ รินลดาชัยหมื่นหมอดูชื่อดัง นำผู้เสียหายที่ซื้อเพชรจากร้านดัง แต่กลับได้สินค้าไม่ตรง ตามสเปคที่โฆษณาไว้ มีผู้เสียหายทั้งที่ซื้อเครื่องประดับและกล่องสุ่ม รวมถึงกิจกรรมอื่นๆประมาณ แปดร้อย คน มูลค่าความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาท หมอดูชื่อดังเล่าว่าตนเป็นลูกค้าร้านเพชรดัง เคยทำการซื้อขายนาฬิกาหรูกันครั้งแรก จากนั้นก็มีการสั่งทำเครื่องประดับประเภทกำไล จนกระทั่งเมื่อปี หกสี่ มาทราบว่าเจ้าของร้านเพชรดังกล่าวถูกรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาก็มีการพูดคุยกันเรื่องตัวเลข เนื่องจากตนก็ชอบเล่นหวยเหมือนกัน และเจ้าของร้านเพชรได้นำหวยมาโชว์ และชักชวนให้มาเล่นหวย พร้อมกับให้นำเอาสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาให้ถ่ายรูปและโพสต์ในเพจส่วนตัว เพื่อเรียกยอดไลค์ ซึ่งมีคนติดตามกว่าแสนคน ผลที่ได้กลับพบว่าเจ้าของร้านเพชรมียอดผู้ติดตามเพิ่มเติม ขณะที่ตนเองถูกสมาชิกตั้งคำถามถามว่าถูกหวยจริงหรือไม่ จึงชี้แจงว่าตนไม่ได้ถูก แต่เป็นเจ้าของร้านเพชรที่ถูกหวย เหมือนใช้ตนเป็นสะพาน ให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น นอกจากนี้กรณีบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ พระเอกหนุ่มที่เกี่ยวข้องกับการถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน หก ล้านบาทนั้น เริ่มแรกบิ๊กเอ็ม และภาคิน สามีของตนลงทุนทำธุรกิจสบู่ร่วมกัน และทางเจ้าของร้านเพชรมีการติดต่อเข้ามาซื้อสบู่ เมื่อถึงวันรับของเจ้าของร้านเพชรให้พาบิ๊กเอ็มไปด้วย จากนั้นมีการสอนการทำธุรกิจ โปรโมชั่น และการตลาดต่างๆ ก่อนที่จะมีการตกลงเรื่องค่าตัวบิ๊กเอ็มจำนวน ห้าแสน บาท โดยแบ่งให้ตน หนึ่งจุดห้า แสนบาท ภาคิน สองแสน บาท และบิ๊กเอ็ม หนึ่งจุดห้า แสนบาท ซึ่งไม่ใช่ค่าตัว แต่เป็นค่าทำกิจกรรมร่วมกับร้านเพชร ซึ่งเป็นสัญญาปากเปล่าว่าจะให้ หลังจากเกิดเรื่องจึงตั้งข้อสงสัยว่าสลากดังกล่าวมีการถูกรางวัลจริงหรือไม่ ยอมรับว่าเห็นสลากที่สี่ใบ แต่จะเป็นสลากจริงหรือไม่นั้นไม่แน่ใจ รวมทั้งประเด็นที่คุยกับเจ้าของร้านเพชรว่าจะมีการนำเงินมาให้ สิบสอง ล้านบาท และแบ่งให้บิ๊กเอ็ม หก ล้าน ไม่ขอพูด เพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย ทั้งนี้ยืนยันว่าตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ส่วนกิจกรรมร้านเพชรที่จัดขึ้น ที่มีการให้ลูกค้าร่วมเล่นเกม ไม่ขอยืนยันว่าสลากมีจริงหรือไม่ เพราะภาพที่ส่งมาให้เป็นภาพสลากออนไลน์ทั้งหมด จึงอยากให้ร้านเพชรออกมาชี้แจง รวมถึงเรื่องนาฬิกาที่สามีตนไปซื้อนั้น ขณะนี้นำไปตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าเอกสารไม่ตรงกับห้องแลบที่ผลนาฬิกาตรวจสอบ จึงไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นนาฬิกาแท้หรือไม่ พร้อมให้กำลังใจบิ๊กเอ็ม ยันจะสู้ให้น้องเต็มที่ การแถลงครั้งนี้ยังมีการโฟนอินถึงอดีตพนักงานมาเปิดเผยว่า เพชรพลอยส่วนใหญ่ที่นำมาขายไปซื้อที่วัดเกาะ วัดแขก และตลาดออนไลน์ เม็ดละสามบาท โดยนำไปปลุกเสกเพียงครั้งเดียวที่จังหวัดนครปฐม แต่ปัจจุบันขายหมดแล้ว และไม่เคยปลุกเสกอีกเลย และครั้งนี้ไม่อยากทนหลอกลวงประชาชน จึงได้ออกมาเปิดเผย ซึ่งทุกครั้งที่ลูกค้าถามถึงน้ำหนักทอง เจ้าของร้านจะให้พนักงานไม่ต้องตอบลูกค้า และไม่ต้องขายให้ หากพนักงานทำผิดพลาดก็จะถูกต่อว่า เมื่อถามถึงเรื่องเครื่องรางของขลังภายในตำหนักว่ามีองค์จริงหรือไม่นั้น พนักงานคนดังกล่าวตอบว่าตนเป็นผู้จ่ายเงินซื้อองค์เทพมาจากตลาดออนไลน์ทั้งหมด ซึ่งตนเองเป็นพนักงานตั้งแต่ปี หกสาม ถึงปี หกห้า เปิดร้านมาประมาณหนึ่งปี ทางร้านเริ่มค่อยๆลดสเปคสินค้าลง ซึ่งแหวนที่นำมาขายส่วนมากไม่ตรงกับมาตรฐาน ซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากทางร้านใช้ทองเพียง เก้าเค เท่านั้น ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นแปดเค หรือ สองหมื่นเอ็ดเค ตามที่โฆษณาไว้ อดีตพนักงานกล่าวต่อว่า ขายเฉพาะแหวนนพเก้าไปทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยวง ราคาตั้งแต่ เก้าพัน ถึง หกหมื่น บาท โดยมีผู้ร่วมรู้เห็น สี่ คน และช่างทำแหวน หก คน ซึ่งตนยืนยันว่าไม่ได้รับส่วนแบ่งจากการขายใดๆทั้งสิ้น ทำงานตามหน้าที่ และเคยมีการท้วงติงแล้ว แต่ก็ยังทำเหมือนเดิม